ค่ะ นี่ค่ะ ก็กำลังต้อนรับภิกษุที่จะมาร่วมกฐินทานที่เป็นสังฆทานพรุ่งนี้ และจะเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่ อธิศีล อธิจิต และก็อธิปัญญา การมานั้นในกฐินไม่ใช่มาแค่ทานกุศลค่ะ แต่เป็นไปเพื่อสามัคคีแห่งหมู่ และเป็นไปเพื่อเกื้อกูลเพื่อประโยชน์ ทั้งแด่ภิกษุและผู้ เป็น มาร่วมกันกระทำกฐินค่ะ และเป็นพุทธประเพณีที่มีในพระพุทธเขตของพระชินเจ้าพระองค์นั้นค่ะ ซึ่งเป็นพุทธบัญญัติโดยตรง เราทั้งหลายนั้นควรมีจิตยินดีดีใจเลื่อมใสในกุศลค่ะ หากเรามีการศึกษา ในพระธรรมคำสอนในเรื่องของวิถีจิตแล้ว เราก็จะพบว่ากุศลเหล่านี้มีค่ามากมายเหลือเกิน ไม่ว่าเล็กแม้น้อยเพียงไร ชวนะดวงที่หนึ่งย่อมให้ผลในชาตินี้ ดวงที่เจ็ดให้ผลในชาติหน้าทั้งในปฏิสนธิกาลและประวัติการ สองถึงหกนั้นจะติดตามไป จนกว่าจะถึงอนุปาทาปรินิพพาน จึงเป็นความอลังการอย่างสูงสุดค่ะ